สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสิริวัฒนากรพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนี rebound ขึ้นมาแม้จำนวนผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า รายใหม่ภายในประเทศจะเร่งตัวขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ภาครัฐบาลเองก็ไม่มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ แต่มีการปิดผับบาร์ชั่วคราว และมีการเตรียมรถโรงพยาบาลสนามเพื่อใช้รองรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดห้าห้า จุด เพิ่มขึ้น สิบจุดเจ็ดสอง จุด หรือ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดจุดหกสอง ล้านบาทส่วนรายการของเราหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอหุ้นบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCC ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมมูลค่าซื้อขายที่พุ่งสูงสุดอันดับหนึ่งในภาคเช้าวันนี้ โดยระหว่างวันค่ะหุ้น SCC ปรับขึ้นไปสูงสุด สี่ร้อยแปด บาท ต่ำสุดที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ บาท ก่อนจะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมา สี่ร้อยหก บาท เพิ่มขึ้น สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาททั้งนี้ค่ะบริษัทเมย์แบงก์กิมเองได้บอกบทวิเคราะห์ถึงหุ้น SCC ว่าคาดกำไรไตรมาสที่หนึ่งปีนี้จะเด่นและโตสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสก่อนหน้า และ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยได้แรงหนุนสำคัญจากธุรกิจปิโตรเคมี และการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก และการขยายกำลังการผลิต คาดว่าจะหนุนผลประกอบการปีนี้เติบโตได้ดี ปรับประมาณการเพิ่มขึ้นในอนาคต สองถึงสาม ปีข้างหน้า จะเข้าสู่เฟสของการเติบโต แรงหนุนจากทั้งสามธุรกิจคือธุรกิจปิโตรเคมีสำหรับการผลิตจะเพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจปูนซีเมนต์ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เน้น service และ solution ไป retail ธุรกิจปัจจุบันของก็ครบวงจร ตั้งเป้าจะโตเป็น สอง เท่าใน ห้า ปีข้างหน้า คงคำแนะนำซื้อเพิ่มเป้าหมายเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท จาก สี่ร้อยสามสิบ บาทค่ะ โดยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองระบุว่า SCC จะประกาศผลประกอบการในไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ คาดว่าจะมีกำไรที่เด่น นั่นความต้องการของปูนซีเมนต์จะผลิตภัณฑ์ก่อสร้างในไตรมาสที่หนึ่งปี หกสี่ ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น คาดจะเติบโตเล็กน้อย สองเปอร์เซ็นต์ บวกกับการบริหารจัดการต้นทุนหรือ cost optimization ดังนั้นคาดว่ากำไรจะปรับตัวดีขึ้น สองพันแปดร้อยยี่สิบ ล้านบาท เติบโตจากปีก่อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน และไตรมาสก่อนที่ขาดทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนธุรกิจบรรจุภัณฑ์ครบวงจรจะได้บวกจากการควบรวมกิจการโซวิและโคแพค และหนุนผลประกอบการเติบโตอย่างต่อเนื่อง คาดกำไรในจะเติบโต หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งการลดลงนี้มาจากสัดส่วนการถือหุ้น เอส ซี จี พี ลดลง ขณะที่ผู้บริหารก็มีมุมมองเป็นด้านบวกค่ะต่อแนวโน้มของธุรกิจปิโตรเคมีในปีนี้ แรงหนุนจากการฟื้นตัวของธุรกิจเศรษฐกิจโลก ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าเศรษฐกิจโลกในปี หกสี่ จะขยายตัวสูงสุดในรอบ สิบสอง ปี ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นการฟื้นตัวแบบ V-shape โดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนจะเติบโตสูงถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจปูนซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างมีแนวโน้มฟื้นตัวบวกกับ Cost Optimization ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ครบวงจรจะได้แรงบวกจากการควบรวมกิจการและการขยายกำลังการผลิตเราปรับประมาณการเพิ่มขึ้นจะคาดว่ากำไรปีนี้ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า นอกจากนี้โบรกเกอร์หลายแห่งอาทิบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สี่ร้อยสี่สิบ บาท บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปแนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สี่ร้อยสี่สิบ บาท บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำโฮราคาเป้าหมาย สี่ร้อยยี่สิบ บาท และบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ แนะนำ Outperform ราคาเป้าหมาย สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะและนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังในที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ